มาเลยมาเลย
ต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาฟินๆโอ้โห
ใช่เลยครับ จัดมาจัดมา
แฟนคลับเป๊กผลิตโชคไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะ
โอ้โหผมสีแบบสีสันจัดจ้านมาก เราจะมีเกมให้เล่นกันนะจ๊ะเกมแรกของเราพี่แบงค์
ชื่อว่าโกเกสเทสครับ
ใช่แล้วครับเกมนี้เนี่ยจะเล่นกันง่ายๆเราใช้น้องๆปิดตาคาบตาด้วยผ้าปิดตาโกแก่
อ่ะ ปิดตาก่อน แล้วก็พี่เป๊กหอมแก้มทีละคน
ใช่ เมื่อพี่เป๊กหอมแก้มเสร็จเป๊กเปรมจะจุ๊บที่หน้าผาก โบจะก็ไปโอบที่ด้านหลัง พี่ป๋องกระพลจะอุ้มกลับบ้าน ขอโทษพี่ป๋องด้วยนะครับ
ตอนเล่น
ครับ
ปิดตาแล้วไงฮะเล่นเกมแน่นอนก็ต้องเป็นโกแก่นะฮะ
ปิดตาเฉย ถูกต้องอ่ะเพราะฉะนั้นเริ่มต้นปิดตาก่อนเลยดีกว่ามาขอผ้าปิดตาด้วย
มาทีละขั้นตอนครับ
เดี๋ยวเราใช้พี่เป๊กเป็นคนปิดตาให้ทุกคนนะครับนี่ครับพี่เป๊กโอเค
ซ้อมเกมแรกซ้อม
ซ้อมก่อนซ้อมก่อน โอ้ยจะเปิดโอ้
แล้วหลับได้เลยนี่
โอเค ยืนไว้ก่อนนะ
ยืนหลับไปเลยอยู่ตรงนี้ยืนเฉย
โอเคโอเค อ่ะคนที่สองครับอ่ะพี่เป๊กใส่ให้หน่อย
ผมจะเสียทรงไหมไม่เสีย
โอเคนะครับ
พี่เป๊กยังเป็นห่วง
หลุดเวทีไปยืนตรงนี้แป๊บนึงฮะปิดไว้เดี๋ยวเราปิดให้โอเค
หนูยอมมากกว่าเสียทรงอีกค่ะพี่เป๊ก
ยืนตรงนี้นะครับยืนตรงนี้เฉยๆเลยนะครับ
บอกพี่เป๊ก
ครับผม
เชิญครับเป๊กครับ
โอเคเรียบร้อยแล้ว ยืนรอก่อนโอ้ติดยาดมด้วยเหรอครับ ตื่นเต้นใช่ไหมเจอพี่เป๊กรอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงนะโอเคมาข้างหน้าเลย
โอเค มานี่มา
โอเค โอเคนะอ่ะเดี๋ยวเราจับให้ตอนนี้ขยับมาด้านนี้นะโอเคอันนี้ด้านนี้นะครับโอเคระวังนะ
คิดว่ากำลังจะเจออะไรกัน
โอเคอ่ะก่อนอื่น เรามารู้จักชื่อหน่อยดีกว่า ชื่ออะไรครับ
เป่ง
เดี๋ยวไม่ใช่เหม่งเหม่งเหม่ง
ดู
ฟังเป็นเป่งเหมือนกัน
สิวๆอย่างนั้นเป่งๆ
พี่เป๊กทำอะไรพี่เป๊กทำอะไร
ห้ามแอบดู
อ๋อดูเหม่ง
อ๋อ
ทำไมชื่อเหม่งเนอะ
ดูว่าเป่งหรือเปล่าอ่ะชื่ออะไรครับ
คนที่
ซิน
น้องเซนนะโอเค
จากซินเดอเรลล่านะฮะชื่ออะไรครับ
ชื่อวันค่ะ
วัน
โอเค
ชื่ออะไรครับ
นาย
นายวันเป่งซินเฮ้ย
เหม่งซินวันนาย โอเคเฮ้ย
ซินเป่ง
ซินเป่งมาตามนั้นอ่ะโอเคเกมของเรานะฮะจะให้เลือกหมายเลข1
ถูกแล้ว
ถึง 4ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้เหม่งเลือกก่อนเราจะมีนะครับโกแก่ละเตาโดยการป้อนของพี่เป๊กผลิตเรา
อ่ะ สี่รสชาตินั้น
ถู
แล้วแต่ว่าถ้าเลือกหมายเลขอะไรจะได้รสชาติอะไร
กต้องแล้วครับ
และมันจะส่งผลต่อความฟินต่อเนื่องในเกมต่อไปนะครับ
ใช่เลือกดีๆนะเหม่งหมายเลข1 ถึง 4เหม่งเลือกหมายเลข
สี่
4ครับพี่เป๊กครับ
ลองดูนะครับว่าจะเป็นรสชาติอะไร
ให้พี่ผลิตป้อนเลยนะครับ เม็ดเดียวหรือ2เม็ดได้หมดจะเป็นกำก็ได้เป๊กไม่มีปัญหา
ใช่ จะเป็นกรรมก็ได้
หรือใครอยาก advance เราจัดได้2 เม็ด2 รสและแยกให้ออกอะป่ะ
ใช่และคิดดูแล้วกันคนอย่างพี่โชคของเราจะให้กี่เม็ด
ครับผม
คนอย่างพี่โชคอาจจะยัดให้กินทางจมูกก็ได้
อ่ะ <laughs> มันเกิดขึ้นได้ทุกอย่าง
อ้าวลองครับอย่าตีพี่สิตีพี่ทำไมล่ะสินะ
อ่ะเม่ง อ่ะเม่งอ้าปากนิดนึงค่ะโอเคอ้าพอแบบอ้าแบบนางเอกนางเอกอ้าแบบกระมิกระเมียนอ้าแบบกระมิกระเมียนนิดนึง
หนึ่งสองสาม
พี่เป๊กเชิญครับพี่เป๊กอย่าเอา เหรียญบาทยัดนะฮะพี่เป๊ก สนุกเป๊กแล้วแหละตรงนี้
อาปากหนึ่งสอง กว้างกว้างกว้าง
โอเคโอเคค่ะ
แล้วก็เงยหน้า
อะไรนะ รู้รสยังถ้าไม่รู้เอาอีกเม็ดอีกเม็ด เอายังไม่รู้เอาอีกเม็ดอีกเม็ด
ยังไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้
ยังไม่รู้อีกอีกเม็ดอีกเม็ดอีกเม็ด
อ้าวน่าจะเหลือแค่เอาที่มือด้วยเลียมือด้วย
โอเค พอแล้ว
อ้าว รสชาติอะไร
เอาอีกทีครับ
รสปลาหมึก
รสปลาหมึกถือว่า ถูกต้อง เก่งมาก
ผ่านถือว่าผ่านเอาคนที่สองดีกว่า
ต่อไป น้องซินน้องซิน
น้องซิน เลือกมาหมายเลข
หนึ่ง
1 ครับ
โอเค หนึ่งครับพี่เป๊ก
คุณเป๊กครับ หยิบโกแก่ลันเตามาป้อนนะครับให้คุณซินครับ เงยหน้าอ้าปากครับเหมือนให้อาหารฮิปโป
ให้อาหารปลา ให้อาหารปลาอะไรอย่างงี้
ให้ปากใช่ใช่ฮิปปี้ให้อาหารฮิปปี้
ไปรุ่นอ้าปากนิดนึงครับลองหนึ่งเม็ดนะ
เดี๋ยวพอเหยอะแบบความเซ็กซี่
โอเค
ไอ้เอาจมูกทำไม มันเลยชอบ เหมือน
เอาจับมือ
โอ้ยมีการดูดเป็นคราบเกลือด้วย
พี่เซน
ดูดเป็นคราบเกลือ
พอรู้รสไหมพอรู้รสไหม
ต้องการเพิ่มไหม ได้อีกแล้วพอแล้วพอแล้วเนี่ยไม่ต้องมาป้ายฉันเนี่ยมาเช็ดฉัน
รส โดนแค่แต่เมื่อกี้
เมื่อกี้โห
พี่ซินรสอะไร
รสชาติ รสอบเกลือถูกไหมฮะ
ถู
รสนี่ถูกต้องครับ
กต้องถูกต้องถูกต้อง
คุณเป๊กบอกรสที่มือคุณเปล่าวะ
รสอบเกลือจริง
ต่อไป
ต่อไปอ่ะเอาเบอร์อะไรครับ
4ไปแล้ว
เบอร์เหลือ2 กับ 3
2 กับ 3ครับ2ครับ
ให้เรื่องหมายเลขอะไรจำกันด้วยนะ พี่เป๊กจัดไป
เอาละครับจัดไปครับ
โอเคครับ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมว่าจะได้รสชาติอะไรแล้วพี่เป๊กจะป้อนแล้วนะฮะมาพี่เป๊กมาแล้วฮะ ดมก่อนดมก่อนว่าเป็นรสชาติอะไร ถ้าดมแล้วตอบถูกนี่เก่งมาก
ดมแล้วรู้ไหมคิดว่ารู้ไหม
รสอะไร
รสอะไร
เฮ้ย
ใช่ไหมพี่เป๊ก
กินก่อนกินก่อนพี่เป๊กบอกไม่ยอม
ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ใช่ไหมครับ
กินก่อนกินก่อน เอาเรา เอาไหมเคี้ยวยังเนี่ยเราเคี้ยวยัง เคี้ยวแล้วแต่ยังไม่กลืน
โอเค ยังมั่นใจว่าเป็นวาซาบิไหม
ครับผม
ครับผม
คุณเป๊กครับมันเข้าปากน้องแล้วครับ
<laughs> คุณผมออกก่อนดีกว่า ตกลงว่าเป็นวาซาบิใช่ไหมวาซาบิถูกต้อง
เยี่ยม
และคนสุดท้ายของเรา
และ เราก็ต้องเลือกหมายเลข
เหลือ 3อย่างเดียวแล้วล่ะ
3มา
พี่เป๊กจัดไปเลยครับ
เอาครับคุณเป๊กมาป้อนเลยครับ
ครับผม
เอาน้อยไปใช่ไหมฮะน้อยไป
จังหวะนี้ถ้าเรายัดตะขบไปน้องก็ต้องกินแล้วแหละครับ ที่เหลือปิดตาอยู่นะอย่าทำอะไรนะ
เผื่อไม่พอเผื่อไม่พอ
โอเค
เผื่อไม่พอครับ
โอเคครับ
อาปากครับอาปาก อาปากเงยหน้าครับเงยหน้าเงยหน้า
เอามา กว้างยัง
หนึ่งสองครับ
ระวังนะค่อยๆค่อยๆ
ยังไม่รู้รสไหมฮะยังไม่รู้รสเอาอีกฮะสักหน่อยสักหน่อย
ไหวไหมไหวไหม
นี่
โอเค
เหมือนให้อาหารปลาคาร์ฟครับ
กินทีละเม็ดกินทีละเม็ด
เอ้า
รสชาติอะไรครับ
เหมือนเผ็ดอยู่
มันไม่ได้เผ็ดหรอกมันเยอะ อ่ะถูกต้อง
ซอสพริกเหลืองถูกต้อง
โอเคตอนนี้เปิดตาได้
เปิดตาได้ครับ
เปิดตาได้ จริงๆเกมนี้นะครับ เราเป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้นเองเพื่อนำมาสู่เกมที่2เราที่ชื่อว่า Go Chip Challenge
อ่ะเรียกซองแรกนะครับก็จะส่งผลต่อเกมนี้
ถูกต้อง อ่ะเราให้กินน้ำอะไรกันก่อนเกมนี้
ดูว่าจะ challenge กันยังไงครับคุณโบฮะ
สำหรับเกมนี้นะครับเดี๋ยวเรานะฮะจะให้น้องๆเนี่ย ร่วมมือกับพี่เป๊กผลิต ซึ่งเรานะฮะ อะไรเกิดอะไรขึ้น อ๋อไม่มีอะไรกินน้ำเฉยๆนะครับคือ เรา อะไร ผมกินน้ำยังลำบากเลยเนาะคือเราจะบอกงี้ฮะเป๊กเนี่ยจะต้องร่วมมือกับน้องในการย้ายถุงโกแก่ในเวลา30 วินาที
ย้ายถุงโอแกมันทำไมง่ายง่ายอ่ะ
แต่เราจะมีโจทย์ว่าใช้ส่วนไหนในการประกบกัน
นี่เราจะใช้อวัยวะในส่วนต่างๆที่บอกแล้วว่ามันส่งผลกับซองแรกมานะครับอวัยวะที่ใช้ได้แก่มือปากหน้าผากแก้มเฮ้
ถูก ครับ ถูก เอาแล้วขอเบอร์หนึ่งก่อนเมื่อกี้ใครเลือกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง พี่ใช่ไหมครับพี่ซินมา ซินมานี่เลยพี่ซิน
มาลุ้นกันมาลุ้นกัน
มาลุ้นว่าเบอร์หนึ่งจะได้เป็น
อวัยวะอะไร
ถูกต้องและเป็นโกแก่รสชาติไหน โอเคนะครับถ้าพร้อมแล้วมาดูกันอ๋อได้รสอบเกลือ ได้รสอบเกลือนะ30 วินะครับ
และที่สำคัญอวัยวะคือแก้มครับ
แก้มโอเค แก้มนะแก้มนะ
มาเดี๋ยวเราตรงนี้จุดนี้นะฮะไปลงตรงนู้นนะครับ
เริ่มจากจุดโน้นเลยพี่เป๊ก 30 วิเอาให้เยอะที่สุด
อ่ะ
คือระหว่างตอนสตาร์ทเนี่ยใช้มือจับวางตรงแก้มได้
ใช่
แต่ตอนปล่อยเนี่ยห้ามใช้มือเด็ดขาด
ถูกต้อง
ถุงตกตรงไหนให้กลับไปเริ่มใหม่ที่แรก
และเทคนิคการที่ใช้แก้มเนี่ยเราจะคือแก้มเฉยๆก็ไม่ได้
ใช่
อย่างนี้คือยาก
มันไม่ติดหรอกมันต้อง
มันไม่ติดแล้วต้องอย่างนี้ แล้วถ้าอย่างนี้คือเหมือนกับจับมือแทงโก้กันไป ก็เฮ้ยมันเคลิ้มๆเหมือนกันว่ะเคลิ้มๆว่ะเฮ้ย
อะไรนะ ก็ดีเหมือนกันนะ
พี่บอกเฮ้ย
โทษ อ่ะพร้อมหรือยังเซน ถ้าพร้อมแล้ว30 วินาทีนะทีมงานรอจับเวลานะ
เอาให้ได้มากที่สุดนะครับของรางวัลเราอยู่นะฮะ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
อย่าให้เราแพ้เลยเริ่มใหม่นะ
โอ้ย เอาไปเอาไปเอาไป
หนังคอไม่ช่วยอะไรเลย
ไปเอามาอีกไปเอามาอีก
ไปเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
ไป ลงแล้วลงเดี๋ยวสองแล้ว
บอกแล้วมาแล้วมือได้ครับไปฮะ
เอาแล้วเร็วเร็วเร็ว ไป สามแล้ว5 4 3 2 1หมดเวลา
ไปสุดท้ายแล้ว ทำไปได้ทั้งหมด
สิทธิ์ทำไปทั้งหมด4 ถุง
โก๋แก่ลันเตานะฮะรสอบเกลือนะครับ4ถุงนะครับซินทำได้ดี
ครับผม เบอร์2มา
มาครับ
เบอร์2มา
เบอร์2เป็นรสชาติอะไรและอวัยวะอะไรครับเชิญดูครับ วาซาบิ
เราใช้ส่วนไหนครับ
วาซาบิของเราหน้าผากครับ
โอ้โห น่าฟังด้วย
เอาละฮะปากยังไม่ออกนะฮะปากยังไม่ออก
อ่ะ รอให้ไปซ้อมมันก่อน
เป็นไงตึ๊บไหมตึ๊บไหม คิดว่าจะทำยังไงดี
ครับผม
สบตาขนาดนี้ อย่าบอกว่าพี่เป๊กว่าอะไรไหม
อ่ะอาจจะยังไม่ถนัดกับพี่เป๊กลองกับพี่ก่อนไหมล่ะ
ไอ้เราเนี่ยส่วนตัวโทษ
อ่ะเมียมา
มา
ไม่มีอะไรจ้ะโอเค อ่ะ30 วิเหมือนกันนะ
พร้อมนะ
อ่ะไปก่อนเลย
1 2 3เริ่ม
ไป เดี๋ยวไปเริ่มใหม่ไปเริ่มใหม่ไปเริ่มใหม่
เริ่มใหม่เริ่มใหม่อย่าให้เสียเวลา
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
มือจับได้
ไม่ได้เอาใหม่
เทคนิคจับคุณโชคคุณโชคจับหน่อย
เอาใหม่ อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น
คุณโชคจับหน่อย
โอ้ย หนึ่งแล้ว
อย่าให้เสียหายมืออะไร
10 วิสุดท้าย 5 4
มือจับ
3 2 1หมดเวลา
โอ้โห วาซาบิได้ทั้งหมด
องถุง
ประเด็นไม่น่าจะที่จำนวนละประเด็นหน้าที่จำนวน
ใช่
เวลามากกว่า
นั่นน่ะเซ
โมเมนต์ที่ดีที่สุด หั
หัวชนเมื่อกี้กระแทกกันไปนิดนึงเหรอ
วชนเหรอฮะหัวน้องเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวเป็นห่วงนี่สิ เอามาเบอร์3มาเลยเบอร์3ได้รสชาติอะไรมาดูกัน
เป็นซอสพริกศรีราชาและอวัยวะคือ
ใช้อวัยวะส่วนไหน
มือต้องมีการแนะนำ
โอเค คือนิดหนึ่งอ่ะมือเนี่ยถ้าจับกันอย่างนี้มันจะง่ายไป
ง่ายไป
เราต้องจับสองมือประสาน ซึ่งถ้าประสานมันจะไกลไปต้องให้ข้อมือกับข้อศอกติดกันด้วย
ศอกติดกัน
ต้องอย่างนี้
มันต้องอย่างนี้
โอเค
มันจะรู้สึกเองโดยที่ไม่รู้ตัวได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ไหวไหม
และดูขนาดตัวไซส์ฮอบบิทมาก
ดมยาดมก่อนดมยาดมก่อนอ่ะ ดมยาดมก่อน
แล้วหันมาดูอีกที
โอ้ย
ใจสั่น
ติดยาดมด้วย
เอาลองดูมือนะที่จะทำให้ไปไกลที่สุดคือต้องศอกแนบติดกันด้วย
ใช่ จะวางมือซ้ายมือขวาได้หมดนะ
ต้อง ถ้าย่อแล้วแต่จะเป็นฮิปฮอปไหมคุณถ้าคุณไม่เป็นเกาก็ได้อยู่
ได้ โอเคเอาพร้อมนะ นะครับ โอเค
เอ้ย
พร้อมยัง
แหมเล็กๆน้อยๆก็เอานะเราอะฮะ
เอ้ย
แหม
ฝึกเล่น
เล็กๆอยู่ในปวดหัว
เหรอ
พักที่พี่เขาบอกงี้
เอาหน้า
อ่ะพร้อม
ไปเป็นสิ่งเขาถ้าพร้อมแล้ว
1 2 3ไป
ไป มาทางนี้ทางนี้ทางนี้ มาทางนี้
ออกเต้นออก
ใช้มือจับลงเลยนะป่ะ เอาไปอีก
ไม่ปล่อยมือไม่ปล่อยนะ
ข้อศอกแล้วติดข้อศอกติดข้อศอกติดข้อศอกติด ไอ้แขนอยู่นี่แขนอยู่นี่ เท่าไหร่แล้ว
ลองเต้นลองเต้นลองเต้นโอ้โห
10 วิสุดท้าย10วิสุดท้าย5 4 3 2 1 0
โอ้โห
ครับผม
เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ได้แคร์พรีเซนเตอร์กูเลย เรียกว่าดังรอดดัก ดังรอดดักเลย
ครับผมแม่ ไม่น่าเชื่อ ว่าซองสุดท้ายจะใช้ท่าควักกะปินะครับ อ่ะทำมาได้ทั้งหมด4ซอง เอาละครับ
อย่าไปยอมตอนนี้ยัง4ท้องเท่ากันอยู่
เพราะฉะนั้น
เหลือที่วัดกันเธอสุดท้ายแล้ว รถ
คนสุดท้ายเบอร์4มา
โก๋แก่และเตารสปลาหมึก
โอเค
และอวัยวะคือ ปากครับ โอ๊ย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 
ไม่เป็นไรเป็นไรให้
โอ๊ยเป็นไรเนี่ยไม่พอใจ
เป็นไร เป็นไร มาก่อนมาก่อน
ไม่เอาใช่ไหมจะไม่เล่นจะไม่เล่นพูดสิจะไม่เล่น เสียสติ
อะไร
เสียสติแล้ว
เดี๋ยวใจเย็นๆพี่ว่าเนี่ยถุงมันอาจจะยากไปลองเป็นกระดาษบางๆกันหน่อยไหมล่ะ เอาไหมซ้อมก่อน เอาพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังพร้อมยังอยากจะซ้อมกับพี่เปรมก่อนไหมซ้อมหรือ
เอาไหม อย่าดมอย่าดม
อ๋ออย่าดมอย่าดมก่อนอย่าดมก่อน
เอาเว้ยเอาเว้ย
โอเคไม่ต้องไปหาเพื่อน ไปไหน
ตามภาษาตา
อ๋อ
พอไหมตั้งสติดีดึงสติกลับมา
ครับผม
คุณผลิตโชคพร้อมไหมฮะอันนี้ถือว่าเป็นอวัยวะที่ยากที่สุดนะฮะ
คุณจะวางด้านไหนก็ได้นะตั้งนอนได้หมดเลยนะครับ
นี่ ใช่ฮะ บอกเลยว่าถ้าถุงนี้มันลื่นๆแล้วมันเกิดเคลื่อนไปทันที
ครับ ใช่ ก็ช่วยไม่ได้
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเคลื่อนมา
ก็ช่วยไม่ได้
อันนี้ก็ไม่รู้สินะ
และชอบด้วยเพราะนี่คือรสปลาหมึก มันแบบมัน
มันแบบ มัน
ใช่อ่ะ
ก็ผมก็นิดนึง
มันโอสกูมันโอสกู
อ่ะ เริ่มพร้อมไหม
อ่ะ มาครั้งหนึ่งนะแกล้งทำตกสักซองไม่เป็นไรหรอกนะ
แค่แบบเดินไปลื่นๆลื่นๆนะ
เดี๋ยวไอ้พวกที่ยืนนี่ก็เขินไม่รู้จะเขินไงแล้วนะไม่ไหวเหมือนกันเนาะ อ่ะถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัว เริ่มไป
เอาละหลุดตาแล้วครับ
เอามาเร็ว
พี่โจ้พี่โจ้ เอ้ย จับไว้จับดีๆจับดีๆไอ้ยัง
เอาเร็วเร็ว ลุกผ่านไปครึ่งทางแล้ว จุ๊บจุ๊บเอาเร็ว โอ้ยอีโรติกมากอีโรติกมาก
โอ้บทนี้มันบทขยี้มันบท
อ้าว
อันเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ยพอหมดเวลา
ครับหมดเวลา
หมดเวลา คือ แรกๆอ่ะเขาดูเขินมากเนาะ
ใช่
แต่ช่วงหลังๆอ่ะเอามา
พรีเซนเตอร์ก็ไม่ยอมให้ไปได้ดี
ใช่
น้องจะบอกนี้
ซีนสุดท้ายมันคืออะไรเต็ม
ฮะ
ซีนที่บดบี้กันอยู่ข้างหน้ามันคืออะไรอ่ะทำไมเขาไม่เดินอ่ะ
โอ้โห เหมือนปลาหมึกบดอะ
โอเค เอามาด้านหน้าเลยมาเรียงกันเลยครับมาเรียงกันเลย
โอ้ย อ้าวรู้สึกยังไงบ้างที่ปากเมื่อกี้ปากเกือบชนปาก
เออ
พูดไม่ออกแล้วลิ้นกลั้วแล้ว
โอเคตอนนี้เนี่ยใครได้4 ซองถ้ากำลังยกมือ4 ซองโอเคโอ้ใส่เสื้อลายมาเหมือนกันด้วยเราจะใช้กฎนะฮะเทคนิคพิเศษนะฮะไปชุบเลยครับผม
ไอ้นี่หาเกมยากๆมาให้เล่นอีกแล้ว
ง่ายๆไอ้เวลามันงวด
มาพร้อมไหม
นะครับโอเค
อ่ะบอกมาแกจะออกอะไรมา
แกจะออกอะไรอ่ะ แกจะออกอะไรบอกคุยกันเอง
ฉันว่า
ขอหนึ่งขอหนึ่ง
กระดาษไหมค้อนดีกว่าค้อน
ขอก็น่าดีนะ
เฮ้ยออกหัวใจว่ะมันเล่นขนาดนี้
โอ้ ออกหัวใจด้วยเอามา ครั้งเดียวเป้าเดียวเลยนะยันยิงยาวกระเป๋ายิงฉุบนะยันยิงยาวกระเป๋ายิงฉุบ
เรียบร้อยสิ้น
สินชนะสินชนะไป
เป็นฝ่ายชนะครับ
เอาละครับเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณตองพร้อมไหม
ครับผม คุณกฤษณารวยเจริญทรัพย์รองกรรมการผู้จัดการบริษัทโรงงานแม่รวยจำกัด
ขอเชิญคุณตอง เอ้ยเอาละครับ
มามอบรางวัลนะฮะ
ตอนนี้เดี๋ยวจะเชิญคุณตองนะฮะมอบให้เลยนะครับที่หนึ่งจะเป็นกระเช้าใหญ่เลยจากโก๋แก่ลันเตา
ใช่ กระเช้าใหญ่มอบมาให้เลยนะครับ
เชิญพี่ซินเลยขอเสียงปรบมือพี่ซินด้วยเชิญพี่เป๊กยืนข้างๆเลยนะครับเชิญเลยครับโอเค คุณตองอย่าลืมยิ้มจิกนิดเดียวฮะยิ้มจิกนิดเดียวโอ้โห
จิกมาด้วยจิกและเค้กตลอดนะฮะ
ตายแล้ว ครับผม
โอเคนะครับยินดีกับคุณซินด้วย
โอเคยินดีด้วย
อีก3 คนมา
ต่อไปครับเชิญเลยนะครับ ก็ได้เป็นกระเช้าเหมือนกันนะครับจากโก๋แก่ลันเตาเหมือนเดิมนะครับผม
ตอนนี้ร้องได้แล้วเปิดฟังกันทุกวันพวกเราร้องได้ร้องครับ
เฮ้เฮ้โกแก่โกแก่โกแก่มันทุกเม็ด โอเค ต่อเลยครับหนู
มาละ ฟินฟิน
แต่ยังไงวะ
ไม่เห็นหัวพี่เลย
ก้มไปเลย
เอาหมดแล้วเราเอาหมดแล้วนะวันนี้
โอ้โห เหงื่อเปียกเลย เอาแค่ระวังหลังระวังหลังพี่เต็ม ใครจูบกันใครจูบกันใครจูบกัน
อ้าวคนสุดท้ายครับมา
เอามา ถือให้ครับเดี๋ยวผมถือ โอเค
โกแก
ท่านสุดท้าย สังคูจากดราก้อนบอล
อิดนะดิอิดนะสิ อิดนะ
โอเค
ปากกันทุกปากแล้ว
หนูระวังมันลุดล่นลงมานะ
โอ้มาแค่นี้เหรอ
อ่ะตอนนี้เชิญอีก3ท่านด้วยนะครับเดี๋ยวมาถ่ายรูปกันพี่ซินอยู่กลางเลยพี่ซินอยู่กลางเลย
happy เลยเหรอ จะเป็นลม
โอเค ถ้า อุปกรณ์เซ็นทรัลเวิลด์เสียหายไม่เกี่ยวกับทางเรานะครับ ตามมาเชิญ
ถ่ายรูปร่วมครับ
โอเคครับ โอเคนะฮะ
ได้รางวัลขนาดนี้นะฮะชาวโกอ้าวขอหน้าแบบมันๆทุกเม็ดหน่อย1 2 3มันกว่านี้
เอ้ ยตรงนี้
อีกทีมันกว่านี้1 2 3มันทุกเม็ด
โอเค เอาทุกคนยกด้วยยกไม่ไหว โอเค ขอบคุณทุกคนเลยนะครับขอบคุณมากคัรับ
ขอบคุณคร บ
แล้วก็กล่าวขอบพระคุณอย่างสูงนะฮะคุณกฤษดารวยเจริญทรัพย์รองกรรมการผู้จัดการบริษัทโรงงานแม่รวยจำกัดคุณรอง
หรือว่าพี่ตองของเรา
ใช่แล้วอ่ะพี่เป๊กเดี๋ยวตอนนี้ให้พี่เป๊กไปเตรียมตัวก่อนแล้วกัน
พักผ่อนเตรียมตัวดีกว่าเพราะเดี๋ยวเราจะมีมินิคอนเสิร์ตกันครับ
ขอเสียงให้ผลิตด้วยนะครับ
โอ้โหวันนี้ใช้ผลิตคุ้มเลย
ถูก
โอ้
สุดๆจริงๆนะบอกว่า